บสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวคู่บ้านหน้ามือในสาวคู่ก่ะหลังจากที่บาลลูงเฮียนเนะาะเขาก็มาเก็บมะเขือสวน,อวนหนุ่มสาวหนุ่มสาวคายมะเขือพี่น้องอากาศมันหวนแห้งมืนอนี่ฮะฝ้าเม้ามเฮียนกับฝา้นนาฝักกดติดตามไม่สองยูทูปในสาวคู่ในเด้อพี่น้องเด้อน,นี่เพล่อเป็นกระตุใจพวกเขากับาผาก,บกันเป่าแห้งเนาะมาจ้องเฮียนสว่างเลยน้อมาสวยกันเก็บมะเขือมีคนสั่งมะเขือเปล่าโล่สดไดก็เดินนี่ฮะหนึ่งกิโล ชิพันกับชิบประมาณนั่นาบาทบุหวัวจเนะประมาณแปดระมาณ,ามาณชิบแปดบาทบชิบแปดรืปว่าชิบพวกวานเลยพี่น้องเลย <5. S 1> ชิบห้าบาทาาว่าศั์นะตไปเนาะอิงตาเมื่นขืนเงินนลุ่งปะเทากัมะเก็บเก็บมะเขือส่วนมะเขือ่วนมะส่วนมะเขือนอ,อนพูงบุหัววันเป็นยังมันกระตายนำ้ำเปิดเกี๊ยบบุศาวนนเก็บไบปขาค้ายน้ำมาหัวตนเพีเนมาเก็บมาขายอีก กิ้มไปเรื่อยๆมาเบิ้งมาพี่น้องเนาะเิ้มไปเรื่อยๆเบ่งบังอันนี้พี่น้องนะเดี๋ยวจะจับตุ่นมันไหวน้ำเนยจะจับตุ่นไหวน้ำเนยเออจับตุ่นไหวน้ำเนยเวลาดืึง ออกตอะค้อหมอเครือก่อนนี่ภาคขณะภาัการนาน,นี่กินแต่เด้อนี่เด้อมันจะค้อเหรบุ้มีหัวเวลากินป่ะสั่นเก็บแตได้เครือหนึ่งอะไรอ้เก็บก็เก็บอีกเลยเนาะมันยังเนาะบุ้มีเวลากินเป็นของเลยนะลองเอินของฮะหน้าลายมาลูกงาเฉยเด้อเออมนลูกงาซอยแน่บุมีหัวเวลาป่ะสันมาเจอเพี้ยน มาเตรียมเฮียนมาเขา่าสวนฮดแต่ขาคำพี่น้องเอ,อ,อย้ยเนี่ยนี้มันมันเนมันหนาวเนาะมันคำไว้เนี่ยหวัวเป็นยังอยู่ชื้นกับตายบดใส่ใส่ปูนบดใส่ใส่ปุ้ยกับตายนี่หมือนนะ้ะเสียดเมนูได้เนาะพี่นอ้องปงปายเบิงเนาะมะเขือกับมีพักกับมี แค่ชี e ้เมนูย e ังจังจังสีย่างทำซาคู่พี่น้องเอ้ยส่วนเจ้านางงามนี่นี่ได้เติบดูได้ไงห้าฮุกน้อยอะไหถ้าเกิดคลิพร้อมทำปู่มั้ง สวนมะเขือสวนม,เวนมเทะเขือทานติภูสุดเยบรรยากาศดีมามาเก็บมะเขือตอนแดด ซึนักไปหลายแท้ปลูกมเะเขือแล้วจะสิปลูกยังใช่ตอยอันนี้อ,อันนี้ฮ่านห่านาน,น้อยอยับงบอสเลสเถือ่อ <c ười> ขึ้นโคขึ้นโค,นโคได้สามปีแล้ว ตุกินเบียน่ปุ๊กไปสามปีเนบ่ไเลยเนบ่ยมืบหนาอ,อยู่บรรยากาศน่าเด็ดเด็ดสวนมะเขือใจร้ายอะบอกแล้ว ยังไงเก็บมือแรงอีกเลยกับกบที่ได้อีกแบบประมาณสองอ,อีกสองหมื่นเออมันโดกงอยู่ได้เฉ็นเนี่ยผู้แทวเนี่ยสามสี่ผู้เนี่ ไม,ม่พิเศษได้เมียนั่นมีผูซาวโสดมาเก็บเสือซอยเยอะสิละแสนนะใ่ท่าไรก็มือนะมือละแสนดิมือถมือละแสนได้พี่หรอมันหนึ่งต่อสิบสองโลก็ได้อยู่สว่วงนี้ครับมันลนดนลงกับ มันก็ใกล้เชนนั่นแหละเพรอมามาคืออันนั้มันลงมาเดิม,เเามาคืออันยังเข้าไปตลาดนะมาคืออันเชี่ยนนั่นเนาะเออมาคืออันจะเพิ่มมาคืออนหนอนอลายๆซะมันก็เริ่มชิลงแหละนะมื่อละแสนมื่อละเก้าละแบบผี่น้องย่างยางเบื้องนะั้าพี่น้องย่งางเชิดชว่นนีงงง่ชนเชนิดห <laughs> น,น,น่อยๆจริงจีหายไายเอาไปเอามากกัครบเลย <laughs> นี่นี่ เห็นยูไป n า à นีหยาไล่ไล่ท้แม่ีปบ่ยังบ่มีเวลาบ่แมนมีเวลามันบ่ดูบ่ดูลูกเออจะได้ฮดฮดก็ต้องค้ำเพื่อชีินอดทั่วสวนกับได้น้ำขึ้นตั้งสามหอบนะได้แทงได้น้ำฮะเห็นปะ เนีน่แทงใบน้ำอยู่งบางที่ชุ้มเขาเนี่ยแทงกันน้อยฮะต้องได้น้ำเขาซา้ำเธอจิงเด่นจึงเต็มแล้วก็จึงเด่นถาโฮดอีกนะเกิดั่วสวนก็จะคำบางเธอละ ช่วู้สูสิแล้วเราบ่นใกล้แล้วบ่ทางนี้ก็ใกล้แล้วนี่ใกล้ชิดเต็มแล้วเอาก๊กเนี่เอาก๊อกกันงงกันจะใหม่ก็ง่ายด้วยพี่น้องเอองามงามแพงมาเพื่อปวดช้านผิดด้วยพี่น้องเด้อ เดฟาร์มเก็บมะเขือบรรยากาศแดดตอนเที่ยงสองโมงักไม่เหว่ความงามยังบอกจะบุไปเห็นเล็บมือนะไม่บอกเลย รักหมดไปไปไปเ<ช><ป>ต็มผ<อ>ูแล้วเดี<อ>๋ยวกองสวนอากาศหนาวนะพี่น้องพักกันใส่เสื้อกันหนาวมาไปจิงเลยสิงห่างกับยาคนบุได้ห่างยังตีดได้คือเก่าเอ้าเชยเชย,ย,ยเลี้มันดูเชยไปเนี่นยไม่จิ้งพิเศษสิ้งพิเศษแล้วพี่น้องเรียกว่ามีเข็ม นี่ใส่ถุงได้ปะี่เกียมไปซูงเด้พี่น้องเอ้ยแม่ขาในตู้พี่น้องเอ้ยหลังจากเรื่ององค์เย็นมาบริยูใบเศร้าพอกันพูดพักพูดมีทางนี้มีชวนมะเขือะสรทางสร้างนะมีชวนพักยิ่งได้ได้สีกุ่มอยู่กุ่มกินประศรขนาดมันซ้ำนี่เนาะมันซ้ำนี่ยังบวรวยอยู่ประศนเบิ้งโหูประมาณแต่ทำแบบพอ ห้อผุดบ้านห้องดมันผุดบ้านนี่นี่หฮาสทว่าใช้เวลาให้เป็นโย่ง์เนาะใช้บันทอกมันใด้ใช่กะพี่น้องเบิ่งน้ากันเด้ออาศัยคัาวมันแม่นย่ำไข่ตะว่าจุบสายตศาสตรามาจ้กของสวนจุบสายตศาสตร์มากก็เยบ่ปกิญหยังหลายเขื่อนาเนี่ยกลัวตีถายเด้อมีกลัวก็ได้เด้ กะจีตืมหายชิ้วอุกือบซ้งโลครึ่งบุได้นี่ฮะน,นี่ตืมหาเพิ่นตืมหายหายน่ายหน่ายซื้ออ่าเ้าเป็นนองๆกะแถมไปสั่นแน่นอ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซช้าพูดในเดอ้อพี่น้องเดอ้อเพื่อเ,อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ได้ไปก่อนเดอ้อชิบิซูงหมดเครือก่อน,นอไปนี่กระมังแซงฮะไฟฮะ